แต่ว่าไม่กล้าไปคุยด้วยผมควรจะทำยังไง ให้ผู้หญิงคนนั้นน่ะหันมาชอบผม
เอาเริ่มเริ่มเลย
อืม สำหรับผมนะครับก็จะ
นี่เราตัวเปิดนะ
ก็จะบอกน้องไว้คำนึงนะครับว่าด้านได้อายอดครับผม
ด้านก่อนนะ
ถ้าเรามัวแต่ อมพนำเราไม่ยอมบอกเขาไปว่าเราชอบเขาหรือเราไม่แสดง ท่าทางให้เรารู้ว่าเราชอบเขาเนี่ย ก็เขาก็จะไม่มีทางรู้ว่าเราชอบเขาและอีกให้น้องคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าผู้ชายในโลกมีเป็นล้านครับผม เขาก็อาจจะรอ
ไม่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 
ไม่เขาอาจจะรอจีบอยู่
ผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายตอนนี้
ก็เขาอาจจะรอจีบผู้หญิงคนนี้อยู่ก็ได้ถ้าแบบเราปล่อยผ่านไปเสร็จคนอื่นนำข้าไปรับประทานก็ไม่รู้นะครับผม
เอาเหรอ หาคนใหม่ไง
เอาคนนี้เราชอบไงประเด็นคือคนนี้เราชอบไงเอ๊ะทำไมชอบขัดเลย
เอาเหรอ อ๋อ
เออ ประมาณนี้ใช่เต๋าล่ะ
ครับ
เต๋าครับ
ก่อนอื่นต้องเราเราต้องไปดูแลตัวเองให้ดีก่อน เพราะผู้หญิงก็แล้วแต่คนเขาจะชอบครับถ้าเขาชอบเนิร์ดๆก็โอเคเข้าทางเราถ้าเราไม่ชอบเราก็ต้องปรับปรุงตัวเองนิดนึง ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะอะไรเงี้ยครับก็ ยังไงดีล่ะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันต้องมาจากความกล้าของตัวเองก่อน
แต่ก็ต้องดูสภาพเราก่อน
ใช่ไงก็
นะ
ก็ต้องสองอย่างควบคู่กันไงแต่ถ้าแบบสภาพเราพร้อมทุกอย่างเราพร้อมแต่ใจเราไม่กล้าใช่ไหมมันก็เท่านั้นนะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปแล้วครั้งแรกทดลองแล้วเริ่มจากความกล้า เปลี่ยนสภาพบ้างแต่ว่าโดนกระเด้งกลับมาประมาณว่า เฮ้ยเรา คิดว่าเธอเป็นพี่น้องกันดีกว่านะ
นั่นไงล่ะ
เรื่องอย่างนี้
จะเลิกหรือว่าจะ สู้ต่อ
จะบอกว่าเรื่องอย่างนี้ก็สำหรับในความคิดผมนะ ผมว่าเราควรจะเผื่อใจไว้บ้าง ควรจะเผื่อใจไว้ครึ่งนึง ไม่ควรให้ใจใครไปทั้งหมดนะ แต่ว่าไงครับ
ก็
ผู้มีประสบการณ์
โดนโดนเขาบอกบอกมาใช่ไหมครับ
เออเราก็บอกมาครับ
ก็คือ อย่างแรก เขาเล่นตัว
เอออาจจะเป็นเขาเล่นตัวอาจจะเป็นไปได้
เออ ใช่
กับอีกอย่างหนึ่ง
อย่างที่สองคือเขาเขาไม่เอา
เขาไม่เอา เขาไม่เอาเออ
<laughs> นั่นเองนะครับก็มีสองแบบ
ต้องไป
ก็ต้องคิดดีๆ
เออคิดดีๆนะว่าเขาเล่นตัวหรือ
ดูหน้าตาเขาด้วยว่าเวลาเขาบอกอะ
อันนี้ของผู้ชายไปแล้วต่อไปแนะนำน้องผู้หญิงนะ จะเป็นจะเป็นคำตอบเหมือนกันหรือว่าจะมีอะไรที่แบบแตกต่าง
ผู้หญิงนะครับผู้หญิงก็ต้องรักษาตัวเองไว้ก่อน
ใช่ต้องรักนวลสงวนตัวไว้ก่อนนะครับ
ครับ
ไม่ให้จีบเขาก่อนเหรอ
อะไรครับจีบก็จีบก่อนครับแต่ว่า
ก็ไม่เชื่อ
อย่าให้เขารู้
ทำยังไง
เนียนๆนะฮะเนียนๆผ้าเช็ดหน้าหล่นอะไรอย่างเงี้ยให้เขา
ใช่ต้องเนียนครับ
โอ้
เก็บ
โคนเนียน
มุกกี่ปีที่แล้วนะ
มุกกี่ปีแล้วลูก จีจะมีแล้วนะจ๊ะ
เอาละฮะได้ข่าว สี่จี จะมาแล้ว
นั่นสิ ก็ ประมาณว่าอย่างที่เต๋าบอกก็ต้องเนียนๆไว้อย่าไปให้เขารู้ว่าแบบเราชอบเขาทั้งหมดไม่งั้นแบบ ถ้าเขาแบบได้ใจเมื่อไหร่เป็นอะไรที่ดูมาได้ง่ายเขาจะสูญเสียไปง่ายเหมือนกันประมาณนั้นใช่
แล้วแบบ
รักนวลรักนวลสงวนตัวไว้ด้วยนะจ๊ะ
จ้ะแล้วน้องผู้หญิงนี่ต้องแบบว่าต้อง
ก็
ถ้าแบบว่ามันแบบแล้วสมมติว่าเราเป็นตัวเองแล้วนะเราเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เราเออตัวเอ่ะลุงลังมาเลยอ่ะออกว่าลุงลังลุงลังทั้งเนื้อทั้งตัวลุงลังกระเซาะกระเซิงมาแล้วก็แบบเต๋าน้องหนูชอบเต๋ามากเลยคบกับหนูได้ไหมคะ
อ๋อครบเลยอะ
คบกันเลยอ่ะ
ก็เลยเหรอฮะ
ด้านแล้วไง
น้องเอาหนังสือเล่มนี้ไปอ่านก่อนนะฮะแล้วน้องจะรู้วิธีนะฮะ
อ่ะอ่ะเต๋าชี้ช่องทางเลย
ชี้ช่องทางใช่ไหมครับที่จะมา
ที่ที่จะแบบว่าเอ่อบอกสาวๆว่าแบบว่าถ้าจะถ้าจะเข้ามา
อ๋อก็
หาเต๋าต้องยังไง
ต้องศึกษานิดนึงเลยนะว่าคนนั้นเป็นยังไงอะไรเขาชอบอะไรเขาอะไรอย่างนี้เวลาเราจะไปชอบใครสักคนเราต้องศึกษาเขาก่อน
ใช่ ใช่เราต้องทำเราต้องทำการบ้านมาก่อน
ครับ
เราต้องมีโปรไฟล์เขาก่อน
ใช่แล้วก็ต้องแบบดูแลตัวเองอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
มันก็ดีครับเป็นตัวของตัวเองก็ดีเพราะว่า จะได้ไม่ต้องมาเสแสร้งอะไรครับแต่ว่า เดี๋ยวบางทีคนเราก็ชอบไม่เหมือนกัน อาจจะผิดหวังหรือสมหวังก็ได้ขึ้นอยู่กับดวงด้วย
ใช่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 
วัดดวงกันเลยนะ
ต้องวัดดวงด้วยครับ
วัดครับ
คชาเจอบล็อกเดียวกันมาเลยอ่ะ
ก็ คงจะคล้ายๆของเต๋าครับ
ไม่แบบว่าเออเราเป็นเพื่อนดูใจกันไปก่อนไหม
ผมว่าเรื่องอย่างนี้มันต้องมันต้องลองคุยกันนะ มันแบบจะให้แบบมาเจอหน้ากันแล้วแบบคบกันหรือชอบกันมัน ผมว่ามันดูไม่ใช่ผมว่ามันถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆมันจะดูคบกันไม่ยืดอะครับมันต้องเริ่มจากการคุยกันก่อนว่านิสัยเข้ากันได้ไหมอะไรแบบเนี้ย
เยอะ
ถูกต้อง
อ่ะให้กำลังใจคนที่กำลังสู้เพื่อรัก
ให้กำลังใจตัวเอง
ให้กำลังใจตัวเอง ก็ความรักเป็นสิ่งสวยงามครับ
ใช่ครับ
มีความรักได้นะครับแต่ว่าก็ต้องรักตัวเองด้วย
ใช่ต้องรักใช่รักให้เป็น
รักพ่อแม่ดีกว่า รักไปหัก อกหักมารักพ่อแม่ดีกว่ารักตัวเองดีกว่ารักเพื่อนดีกว่าเพื่อนก็รักเราอย่างเงี้ยครับก็คือ ก็ดูคนรอบข้างเยอะๆว่ามีใครรักเราบ้างแต่ว่าถ้าไปจีบใครไม่ติดก็ จีบต่อไป จีบต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่า ครับสำหรับผมนะผมว่าทุกอย่างมันมัน ถ้าทุกอย่างมันพอดีอ่ะมันก็จะดีอะครับความรักเราควรจะรักให้พอดีไม่ ไม่มากจนเกินไปหรือไม่น้อยจนเกินไปครับ
พอดีพอดี
อ่าทุกอย่างให้พอดีพอดีแล้วทุกอย่างจะโอเค
อ่ะสำหรับคราวนี้เดี๋ยวพักก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปทานข้าวก่อน